A few moments later.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลยเนี่ยรีบกดยังเลยวะ กูจะกดพร้อมดีปะเนี่ยอ่ะไหนๆก็กดมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวจะจะมาแย่งเลนกลางอีกอ่ะเดี๋ยวไป carry ให้ก็ได้วะ
พี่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 ชัยขอมาได้ไหม
สาวๆคนไหนวะ
เอาฮายาเตะมั้งครับน่าจะเล่นฮายาเตะ
เราปกป้องเธอเอง
แบกด้วยนะบอกฉลามไหมครับ โอ้โหชิบหายแล้ว
อ่ะ
ไม่ไหวโอ้โหฮายาเตะแบกครับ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 เกมนี้ โอ้โหฮายาฮายาแบกนี่นะ
ก็ตายหมดแล้วนะคนนั้นหมดแล้วนะ
สวยครับคนคนเล่นก็สวยครับ
เราเขินนะ
โอ้โหนี่ไงว่าแต่เขินไงไม่เชื่อเลย
ใจเย็น
โอ้ฮายาโอ้โหสวยครับ เฮ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยเอ้ยไม่ฮายาตายแรงงาม โอ้ยโอ้โห สวยครับ ก็สวยครับ สวยครับโอ้โห คนนะคนเล่นนะคุณเต้เปล่า เล่นอีกไหมพี่
ตาหนึ่งตาสุดท้ายตาสุดท้าย
ดาวอาถรรพ์นะพี่ผมจะขึ้นคอนนะดาวนี้แหละ
เออคนผู้หญิงเนี่ยเขาพิมพ์ว่าอะไร
เขาบอกเขาชอบกู
ไม่ไม่เขาจะเล่นเมดเหรอ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาชอบกู
เอื่อยครับ เก๋า
นี่
อะไรไม่เป็นไรครับผมให้อภัยได้สำหรับคนสวยๆอย่างคุณนั่นน่ะ
เฮ้ย
ตายหมดตายหมดแล้ว
เจอแน่เจอแน่ข้างหลังตัวนึงข้างหลังข้างหลัง
ตายแจ๋ว
เลยดันป้อมเลยดันป้อมเลย
โอ้โหโอ้โหเอวดีมากพี่อื้อหือแม่สวยครับสวยครับบวกสะบัดในป้อมเลยนะเมื่อกี้แล้ว โอ้โหบวกสะบัดบวกสะบัดบวกสะบัดแล้วหนึ่ง
เฮ้ยลำหัวจัด
ตาย ตาย
เจอมาเจอมาเจอมา
หมดแล้ว
โบกสะบัดโบกสะบัด ฮูเล่หุยฮูเล่หุยเออ
ดูล้างก่อนนะ ให้
ก็ไปรวมป้อมบนหน่อยนะป้อมบนหน่อยป้อมบนหน่อย โบกสะบัดโบกสะบัดโบกสะบัด เฮ้ยนิดเดียว ครับหมายถึงคนคนสวย
ดาวอาถรรพ์ฉันรักเธอ ดาวอาถรรพ์ฉันรักเธอ
โอเคโอเค
ขึ้นขึ้นคอนแล้วก็เจอ มีแฟนยังครับมีแฟนยังครับ
เออเมื่อกี้ผมลำโหดไหมครับ
ลงไปไงวะเนี่ย
ลำลำโหดครับพี่ ลำโหดครับลำโหดครับแม่สวยจนว่าสวยจนแบบอื้อหือตะลึงเลยเมื่อกี้